สวัสดีค่ะ มาพบกับยายเพ็ญอีกแล้วนะ วันนี้ไปร้านค้ากลับมาได้กระดูกหมูมา น้องสาวทำก๋วยเตี๋ยว ต้มเป็นน้ำซุปทำก๋วยเตี๋ยวให้ตาทวดยายทวดกิน ต้มน้ำซุปอยู่ ไปร้านค้าเมื่อเช้านี้เขาไม่ได้ไปตลาดเนาะเหลือ ได้กระดูกหมูมากิโลหนึ่งกระดูก ซี่โครง พอมาถึง บอกน้องให้ทำก๋วยเตี๋ยว กินดีกว่า ตาทวดยายทวดจะได้กินด้วยไง ต้มให้มันเปื่อยๆ น้ำซุปอร่อยๆเลย ลวกเส้นไว้แล้วเดี๋ยวพาไปดูเส้นว่ามีเส้นอะไรมั่ง มีเส้นมาม่า เส้นหมี่ เนี่ยกับข้าววันนี้เขาก็มีหลายอย่างเหมือนกัน มีซุปมะเขือตำป่นมะเขือนั่นแหละ ไข่ทอด แต่ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วสงสัยไม่มีใครเขากินข้าวแล้วกินแต่เตี๋ยวอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพาไปดูตาทวดกิน เสร็จแล้วทีนี้พาตาทวดไปกิน ไปดูตาทวดกินกับหลาน ยายทวดกินข้าวแล้ว ยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวว่ายายทวด เขาจะทำอะไรเขาก็ต้องกินข้าวไว้ก่อน จะกินอะไรทุกอย่างยายต้องกินข้าวไว้ก่อนแล้วค่อยกินนี่ทีหลัง สายๆแหละถึงจะได้กิน กำลังเดือดปุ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 ดเลย
บายดะใส่เต็ก
ทวดกินข้าว
กินผักชี
นั่นเห็นทวดมัมไม่ได้มัมด้วยมัมมัม มัมเตี๋ยว ดูดูดูป้อนไม่ทันป้อนไม่ทัน ดูดู เมื่อเด้อบางโอนไอ้เจ้ามวย เจ๊ดอ่ะ โอ้กุย
แล้วก็เป๊ะเป๊ะ
เตะกิกุยกว่ากิมเจ๊เต โอ้มันเจ๊เต
โอ้นี่นี่นี่อ่ะ นี่
เจ๊เตทานะ
อันนี้นี่นี่นี่มากระดาวมีอันนี้ เอ อย่าตี ห้ามตี
เห็นตาทวดกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว เหลนน้อยก็จะกินด้วยมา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  แต่เจ๊บางเตน
มามา
กล้องไม่โฟกัสให้เลย
โอ้น้องบอยตะเลีย
งานเนี่ย งานเนี่ย
ง่าย
อ๋อเด้อ งานตังอ๋อ ทางนู้นลอยไหมน่ะ
ដាក់បាយច្រើនណាស់ពេក មិនក៏ដាក់ ច្រើន
เตมันเจริญมันเจริญ มันเจริญอันเตเต
กินเจริญเจริญมีกำลัง กินเยอะเยอะ
ไม่ลอย
នៅស្រុកដាក់បិចនៅ
โอ้ยจีบายบ้านใหญ่ดอนกีเต เนาะ ก็ลอยมันนึงมวยเนาะ
เป็นคนดัง
เออ หมบายสั้นเป็นหนึ่งชลวบาย
ยังกินเนี่ย
มาเจาะจำบ้านมวยเนาะให้ทักไม่เต้นนี่ ไม่เต้นยายเจ้านี่เนา โอ้ยแค่น้องผมจะแอบตีเนาะ มันเตือน
เตือนเจาะไม่เตือน
มันเตือน
ค
จ้ามา
รูคำรามเหมือนเสือ
จะแอบนะบางแตนนู่นนะ
เอ๊ะนอกเราก็เป็นเนี่ย
โอ้มันเตือนเมื่อไหร่บางแตนเลยโอ้ยเนาะ ยังไงโน้ป่ะตื้อ ยาเย็นเธอจะงานพองไงเนี่ย
น้ำซุป
น้ำซุปอร่อยมากเลยจำมายอนนี่เห็นเป็นเจาะวิติด โอ้ยโอ้ยมือให้บอกโอนเอ้ยจุยมือเจ้าสันเออ มือให้
ไม่ต้องไหวถึงเดียตี
ใหญ่เป็นเจาะมันเตือนมือคังมือคัง
อันนี้อันอ่ะ
มือสั้นบางโอนเอ้ยมือสั้น ช่วยมือเจ็มรั่วน่ะนี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้ อย่าตีอย่าตีอย่าตี วิเอ็ดเวียลังตะเวีย
โอ้
เอานี่อ่ะ
คัง น้องพ่อตื้อเต้หรือโอ้ยหรือจีมันเตือน
มีเด็กบอกไปเกราะอยู่ไรได้ในเลยมันอยู่เอ้ย
เออ
ใส่เงินเด็กวะเป็ด
โอ้ง่วงนะมาง่วงทั้งกินทั้งง่วงอ่ะพอ
ประมาณโมงเลย
นั่งท้อง 8 โมงกว่าแล้วจะ9 โมงแล้ว9 โมงแล้วมั้งไม่ได้ดู นมมามัดหบเอาเด้อตา
น้ำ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 เอาน้ำนะ
นะ
นมมามัดหนู ตุโถยตุอ้อยโดนไก่ ต้องหบอ่ะนมปนเอง
เก้าเก้า
จ้ากินบ้านตุเตกินบ้านตุอ้อยโดนไก่เต
เก้าอย่างป้ามัน
นี
ไก่นอก่ ไก่นอกกังอ้อยจ้ะ
โจ
ทางโน้นก็กิน โอ้มันทะเลเฮ้ย เล่นปะตื้อมันเนี่ยนะ
เอ๊ะอ่ะมา
นี่ปิ้งนั่นได้เอาเยอะ เราจะเดินบ้านติดตึกนี่
จ้าพ่อเฮ้ยพ่อเฮ้ย
เอ๊ะไม่ต้องเล่น พ่อโอ้ยไม่ต้องเล่นค่ะ
เวียนนังลิงเวียนบ้านพ่อเตตา
อี โอ้
โอ้โอ้จ้ะ
โน่
ถ่าเฮ้ยถ่า
เออ
เอาเลี้ยงดะนี่บางเต้นนี่
เออตึ๊บตรงแก้
ได้ นกน้องจานเลยนึง
มือเรามาจับโอ้
อ่ะไอ้แต่นี่โยมนั่นจับได้เลี้ยงอ่ะพอแล้ว
เอ้ยปื้ออีกแล้วโอ้ยกุนหน่อยกุน โอ้ง่วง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 
เอาตาตาตามา
ไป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 หานอน
เฮ้
เอาอีกแล้ว
ใบเตี้ยสำหรับเลย โอ้นู่นู่ทางสะด้วยนู่ เย็นมาแล้วเย็น
โอ้ตัวแสบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ ไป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 
คลิป
โอ้ตลาดตลาดเด้อตลาด
ตาทวดกับหลานค่ะจบแค่นี้นะคะกำลังร้องค่ะ
โอ้ไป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 
บาย
อย่าร้องอย่าร้อง